เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ในช่อง Augustvae นะฮะ วันนี้ผมแต่งตัวเป็นอากูไซยานะฮะ อาวูตูเมซายา อีปี <laughs> ร้องไม่เป็นนะฮะ วันนี้ฮะ จะมารีวิวรถที่ผมมีนะฮะ เดี๋ยวก็รอดูนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็ช้ามากๆเลยนะฮะโอเคฮะ ตอบอันนี้เป็นเด็กลูโซเจ็ตนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินนะฮะ มีทั้งหมด 10 ที่นั่งนะฮะ ขับได้ยากนะฮะ ต่อไปเป็นโกฮังซามูไรนะฮะ ขับไวมากเลยนะฮะ สามารถแบบขับไปไหนก็ได้นะฮะ แต่ว่าต้องมีตังค์นะฮะ ราคา 600,000ฮะ ส่วนอันนี้เป็นทัสกึนเรียกสั้นๆเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ราคา 450,000นะฮะ เป็นอันนี้ขับยากนิดหน่อยต้องกดขึ้นนะฮะ แล้วก็กดเดินหน้านะฮะ แล้วก็โอเคนะฮะ ต่อไปเป็น Race Boat นะฮะ อันนี้ต้องอยู่ในทะเลเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะขับไปตรงทะเล โอเคฮะ ถึงทะเลเรียบร้อยนะฮะ Race Boat ก็จะเป็นเรือที่ไวนะฮะ ราคา 400,000นะฮะ เป็นราคา 400,000ขับได้ง่ายนะฮะ เอาไว้แข่งกับเพื่อนได้นะฮะ แล้วก็มี 170ฮะ ถ้าเราแต่งดีๆก็จะเป็น 170ฮะ แต่ถ้าเราแต่งไม่ค่อยดีฮะ ถ้าสมมติว่าเราอยู่บนทรายหรือว่าบนอะไรเนี่ย มันจะหยุดทันทีนะฮะ ต่อไปก็เป็นรถกอล์ฟนะฮะ ไม่ต้องสงสัยนี่ผมซื้อมาเล่นๆเฉยๆนะฮะ ซื้อแบบมาเล่นๆเฉยๆ ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นโกฮัง CQ 500R นะฮะ ก็จะเป็นแบบรถที่ผมใช้แข่งนะฮะ เป็นราคา 250,000นะฮะ รถกอล์ฟราคา 2,000 ขอโทษด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรถโอเปร่ามา 28D นะ แต่ผมเรียกว่าโอเปร่ามาม่า 28D นะฮะ มันเรียกง่ายกว่าต่อไปก็จะเป็น Muscle E D Not 10 E6 นะฮะ E6 เพราะว่าผมจำชื่อรถไม่ค่อยได้นะฮะ ก็เป็นรถที่พอไวสมควรนี่ อันนี้เป็นรถที่ผมกับเพื่อนใช้เล่นตำรวจจับโจรนะฮะ ในเกมนี้นะฮะ ผมลืมบอกเกมนี้ชื่อ Vehicle Legend นะฮะ ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นรถ Iron Ballista นะฮะ ก็จะเป็นรถที่ความเร็วก็พอใช้ได้นะฮะ แล้วก็เลี้ยวง่ายนะฮะ เหมาะสำหรับการแข่งคนเดียวนะฮะ เพราะว่าแบบพวกโหมดคนเดียวนะ มันจะแรงแบบ มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ส่วนอันนี้เป็น อันนี้ Crosser Pressure นะฮะ หรือเรียกสั้นๆว่า Ford Ranger Raptor นะฮะ ผมเรียกแบบนี้นะฮะ ก็กดเทอร์โบก็ได้นะฮะกดเทอร์โบยิ่งดีนะฮะ นะฮะ มาดูรถคันต่อไปนะฮะ เป็นรถ Warhammer V2 นะฮะ เป็นรถที่ปรับปรุงมาจากรถตู้นะฮะ อันนี้น่าจะปรับปรุงนะฮะเพราะอันนี้เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะ เป็นอัปเดตใหม่นะฮะ อันนี้เป็นอัปเดตใหม่นะฮะ ก็เป็นรถที่ความไวใช้ได้นะฮะ ผมจะขับชนแล้วไม่ชนหรอกฮะ ไม่มีวันนะฮะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นซีกาตูเวฟมาสเตอร์ฮะ ก็จะเป็นเจตสกีนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยผมบนถนนมันขับไม่ได้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นรถตู้นะเรียกสั้นๆรถตู้ฮะ แต่ผมเรียกรถตู้ลักพาตัวเด็กนะฮะ ก็จะชื่อแปลกๆหน่อย แต่ก็ขับได้ดีนะฮะ แบบขับง่ายนะก็คือขับง่าย easy ฮะก็สามารถนะ อันนี้เท่าไหร่ประมาณ 40,000นะ ส่วนเกซูโรเจ็ตประมาณไอ้นี่ฮะ1.2 ล้านฮะ ส่วนคันไหนที่ผมไม่ได้บอกก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าไม่มีเวลานะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ บ๊ายบายนะครับ